สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้ ได้เวลากู้ตุ้มอีกแล้วนะครับ วันนี้นะวันที่ 25 เมษายนนะครับพ.ศ. 66 นะครับผม ทิ้งไว้หลายวันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกู้ตุ้มกันครับ นี่นะครับ
เออ หาเก็บไอ้นี่กัน
สวัสดีครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม
เอาที่นี้ใช้หมด
สำหรับวันนี้มากู้ตุ้มลูกแรกกันนะครับ
เดี๋ยวมาเก็บตุ้มแล้วเหยื่อไม่มีดีก็ 2 วัน
อย่าหมดนะครับต้องเก็บตุ้มกลับไปก่อนนะครับผมเพราะว่าอาจจะทำแบบจะมีขโมยได้นะครับ เราต้องเก็บกลับไปกู้กลับไปนะครับ นี่นะครับสำหรับลูกแรกนะครับ
ไม่ค่อยมีปลาแล้วมันจะย้ายแล้ว
มีปะ ซาแล้วใช่ไหม
ปลาไม่ค่อยมี
เริ่มน้อยนะครับ
น้ำมันก็ขึ้นแล้ว
น้ำขึ้นแล้วต้องน้ำตื้นๆเนาะ ก็เราก็จะเก็บกู้กลับเลยนะครับวันนี้
หาที่ลงใหม่
เพราะว่ารอเม็ดนุ่นนะครับ เม็ดนุ่นก็หมดเฟิร์นยังหาไม่ค่อยได้นะครับ ใครมีถ้าอยู่ใกล้ๆก็ติดต่อมาได้นะครับ อันนี้มีปลาบ้างไหมพอมีไหม ซาละ นิดหน่อยนะครับวันนี้
แต่น้อยแล้วไม่ค่อยมีแล้ว
เร็วกัน พอได้เลย ว่านิดหน่อย ก็โอเคอยู่นะ ก็เยอะกว่าเที่ยวที่แล้วนะ เยอะกว่าเที่ยวที่แล้วหน่อย ลูกแรกอะ นี่ครับสำหรับลูกแรกนะครับ
เฮ้ย อ่า
นี่ครับลูกแรก ของวันนี้นะครับเราก็จะกู้กลับเลยนะครับทั้งหมด5ลูกนะครับ
สี่ลูกห้าลูกกว่า
ฮะ
สี่หรือห้า
4เลย4เราเก็บกลับไปลูกนี่ว่ะ เราก็จะกู้ไปทั้งหมดเลย4ลูกนะครับ เอากลับไปด้วยเลย รอพร้อมสักวัน2วัน ก็ไปต่อกับลูกที่สองเลยนะครับผม นี่ครับสำหรับลูกที่สองนะครับ อยู่ข้างหลังเรานะครับผม ลูกที่สองนะครับกำลังขึ้นนะครับผม นี่เรือไหลออกมาจากพ่อเยอะเลยนะครับ ปลาวันนี้นะครับโตสวยนะครับ วันนี้เป็นที่25นะครับ25 เมษายนนะครับปี66นะครับผม
สายนี้น้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยเลย
น้อยลงนะ โอเค มาลุย ลูกที่สองนะครับ
น้อยลงไปน้อยลงไปเรื่อยๆ
ลูกที่สองนะครับพ่อบอกว่าน้อยอยู่นะครับ โอเคน้อยจริง
ไม่ค่อยมีตัวละ
ลูกที่สองน้อยครับ
ย้ายใหม่
เราก็ทำการกู้ไปเลยนะครับลูกที่สอง
ที่ลงใหม่
ที่ลงเยอะแยะเลย เดี๋ยวเราหาที่ลงใหม่นะครับ สองลูกนะครับได้แค่นี้นะครับวันนี้สองลูก เดี๋ยว ไปต่อกับลูกที่สามนะครับผม นี่ครับสำหรับลูกที่สามนะครับ กำลังขึ้นนะครับ ก็ไม่มากก็ไม่น้อยนะครับผมวันนี้ เราก็จะทำการกู้ขึ้นไปก่อนนะครับเพราะว่าอีกสักวันสองวันนะครับ ถึงจะมีอาหารนะครับเพราะรออาหารโดยอาหารหมด เฟิร์นก็ไม่มีนะครับผม ก็ต้องหาเฟิร์นก่อนสำรอง ก็ใช้เยอะนะครับใช้วันนึงเยอะ เฟิร์นก็ใช้เยอะเม็ดนุ่นก็ใช้เยอะนะครับ มาแล้วนะครับลูกที่3ตัวใหญ่แต่น้อยตัว
ไม่ค่อยมีตัวแล้ว
มันค่อยมีตัวใช่ไหม
เนี่ยเขาย้ายหมด
ตัวเริ่มซานะครับเราก็ต้องทำการย้ายนะครับผม
เขาย้ายไปลงที่มาลงตรงนี้ ตัวแถวนี้มันหมดเริ่มหมดแล้ว
ใบที่3นะครับผม
น้อยตัวจริงๆ
มาตัวละ มีไม่เท่าไหร่มีไม่กี่ตัว สำหรับลูกที่3นะครับ น้อยตัวนะครับผม
ถือไว้ก่อนดิ ถือมือก่อน ถือไว้ เชือกมัดแข็งไว้
ไม่เต็มทุกช่องนะครับสำหรับวันนี้3ลูกนะครับเดี๋ยวลูกที่4ก็ลูกสุดท้ายนะครับ
เอาไว้หลังก็ได้ป่ะ
ได้ล้างหัว นี่นะครับ
ไว้หลังเลย
ครับสำหรับลูกที่4นะครับเราก็วางไว้ติดกันนะครับทำกู้ได้เลย
น้ำมันแรงจัด
น้ำแรงจัดเม็ดนุ่นหายหมด
เหยื่อมันออกก่อนหมด
ใช่ไหม เหยื่อออกหมดนะครับน้ำแรงก็มีผลไม่ค่อยได้นะครับ สำหรับลูกที่4นะครับ หมดแล้วนะครับวันนี้มีแค่4ลูกนะครับที่วางไว้
เปลี่ยนที่ลงใหม่ ลงอย่างนี้ไม่คุ้มอ่ะ
โอเค นี่ครับ วันนี้ครบ4ลูกแล้วนะครับผม ยังไงก็ จบภารกิจแค่4ลูกนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวต้องลงหาที่ลงแบบไปเยอะ
ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับสำหรับวันนี้เรากลับกันแล้วนะครับ ต้ม5ลูกนะ4ลูกนะครับวันนี้ พ่อ เฮ้ยหลุดแล้ว อ๋อมัดไว้เฉย โอเคยังไงก็ อันนี้ก็เป็นเสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ยังไงก็วันนี้ ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ นี่ครับ สำหรับวันนี้ แล่นเรือกลับนะครับเรือแทบจมนะครับ วันนี้เอาเรือลำเก่ามาเนาะเพราะว่าเรือลำใหม่ที่ว่าซื้อมายังลงไม่ได้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะครับช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับสวัสดีครับ